ภายใต้กรอบความร่วมมือของเอเปก จีนพัฒนานวัตกรรมอย่างรวดเร็ว อย่างในเขตที่พักอาศัยทางตะวันออกเฉียงเหนือของสิงคโปร์ รถไร้คนขับที่ติดตั้งระบบเทคโนโลยีของจีนกำลังอยู่ระหว่างการทดสอบบนถนนจริง
Bus has been operating in the Resort World Sentosa for almost 1 year.
ผู้จัดการทั่วไปบริษัทจีนในสิงคโปร์กล่าวว่า รถบัสอัจฉริยะให้ บริการในเขตรีสอร์ทเวิลด์
And since
เซนโตซามานานเกือบปี
July this year, we have been
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
running fully driverlessly. And this is
บริษัทดำเนินงาน
demonstrate our technological
ในระบบไร้คนขับเต็มรูปแบบ
ability and our operational know-how
ขณะที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงเร่งผลักดันการสร้างนวัตกรรมด้วย
for operating the AVs on Singapore's public
เช่นกัน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีที่คิดค้นเอง หนึ่งในผลงานที่โดดเด่นคือ Robot Dog หุ่นยนต์สี่ขาอัจฉริยะตัวแรกของฮ่องกงที่พัฒนาโดยศูนย์หุ่นยนต์โลจิสติก
我们想推动这个机械狗在产业、
มีจุดเด่นที่ความสามารถในการปีนบันไดและระบบการทำงานที่ชาญฉลาด
在服务行业，包括未来在养老行业都看看有没有机会。先瞄准一个方向，就是智慧物流的最后一公里开始走，在产业、
ผู้อำนวยการศูนย์หุ่นยนต์โลจิสติกฮ่องกงกล่าวว่าเป้าหมายแรกคือการนำไปใช้ในบริการจัดส่งสินค้า
在服务行业，
และจะขยายไปสู่อุตสาหกรรมอื่นๆ
包括未来在养老行业都
เช่นการบริการและการดูแลผู้สูงอายุในอนาคต
看看有没有机会。
ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการด้านนวัตกรรมเทคโนโลยี
APEC 呢，也是一直致力于推动智慧制造的发展。
และอุตสาหกรรมของเขตบริหารพิเศษฮ่องกงกล่าวเสริมว่า
香港未来可以进一步加强与APEC 在这方面的合作，
เอเปกให้ความสำคัญกับการพัฒนาอุตสาหกรรมอัจฉริยะ และในอนาคตฮ่องกงต้องการเสริมสร้างความร่วมมือกับสมาชิกเอเปก
共同推进全球的新型工业化。
เพื่อขับเคลื่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคใหม่ของโลกไปพร้อมกัน